โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ใน map Infection อีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นวงการนี้มานานอีกเช่นกันเลยเนาะ เอาละครับ แล้วทำไมแบบนี้ผมตัวใหญ่ล่ะ โอ้ถ้าช่างเถอะช่างเถอะผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่า อี พี ที่เท่าไหร่ เออถ้าใครจำได้ก็พิมพ์บอกได้เนาะแล้วถ้าจำความจำดีนะโอเค แต่ก็อย่าขี้โกงไปแอบดูก่อนเนาะเออดูได้ดูได้ก็ ทุกคนก็ดูได้แหละก็ผมก็เคยเล่นอยู่นะแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคตรงนี้ผมเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมเออซอมบี้วิ่งเร็ว อืมเป็นแหล่งสร้างพลังงานจากด็อกเตอร์ผู้หญิงคนนั้นที่เขาอธิบายเกินเราไป ต่อมาเป็นเอ่อซอมบี้อ้วนตัวใหญ่ดึกดักเป็นซอมบี้ ที่แข็งแกร่งอะไรครับในราคา สองพันห้าร้อย อาจารย์ผิด อี พี ก่อนเหมือนผมจะ cast หรือเปล่าไม่ได้ cast นะโอเคนี่ครับเป็นตัวใหญ่ๆสีดำๆเนาะ เป็นเหมือนหุ่นเหล็กอะไรของน้องนี่เลยเนาะ แล้วถ้าจำที่ปวดจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า ซอมบี้นั้น เอ่ออะไรอะไรเอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ เอ่อเป็นสีสีแดงนะครับที่เสื่อมที่สำคัญที่สุด ไอ้พวกที่มันตกแต่งอย่างเช่นไอ้พวกนี้นี่ไอ้พวกสีฟ้านี่เป็นสิ่งที่ตกแต่งอย่างเช่นไอ้แลบปัญญาอ่อนนี่จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่ผมเคยซื้อไป เอาละเอาละเอาละเราจะไปซื้อน้องเลยนะครับในเครื่องผลิตน้องในราคา สองพันห้าร้อย บาทเราจะออกไปตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่ามันจะเป็นการบังเข้าไปนิดนึงเนาะแล้วก็สร้างสักทีทุกโอเคสร้างที่นี่เรียบร้อยแล้วโอเค เอาละครับถามว่าสร้างประตูกั้นซอมบี้ไหมก็ต้องสร้างเนาะโอเคประตูสีแดงใช่ไหมจัดไปโอเค อือฮึนี่ราคาห้าร้อยบาท สร้างสิลูก สร้างสิลูกเงินไม่พอเหรอ มันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนผมเริ่มรำคาญเลยนะ เอาจริงแต่ผมรำคาญแล้วนะไอ้พวกแบบนี้เนี่ย เงินผมก็อุตส่าห์เก็บตั้งนานนะมันแพงเกินไปหรือเปล่าเอาละเอาละอย่าไปสนใจเขาเลยเนาะ ตอนนี้แล้วก็มาสนใจในซอมบี้ของเราดีกว่านะครับเขาว่ากันว่ามันทั้งอึดแล้วก็เร็วนิดนึงเนาะเออเนี่ยอึดเร็วแข็งแกร่งแข็งแรงเลย แล้วตอนนี้เราก็มีซอมบี้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็คือคือโล่งแล้วนะตรงนี้คือโล่งแล้วนะ อุ้ยไอ้ยักษ์กำลังโจมตีกับเอ้ยกำลังโจมตีกับโดดสวาดแล้วนะดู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 ยิงมันลูกเปียงเปียงอย่าปล่อยให้มันยิงลูก เห็นไหมมันยิงลูกอยู่ อ้าวเห็นไหมโอ้ยปล่อยนี่ ไปล้อมมาคนนู้นทำไมเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงหัวพ่อเนี่ยลูกเนี่ยพ่อเหยียบหัวมันอยู่เนี่ย มากินมาสิลูกเอ๋ย ถือว่าพ่อขอร้องละลูกเอ๋ย ขอร้องละ โอ้ยผมลืมมาทุกคน อ้าวล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเอาละอยู่บนหัวพ่อตีเนียนเห็นไหมเนี่ยมากินมาสักทีอ้าว กินยิงมันโอ้ย จะเก่งไปไหนไอ้หนวดสะบัดแล้วก็ตบคอหักเลยนี่ตบคอหักเลยนี่ โอ้ตรงนี้มาเต็มเลยเป็นฝูงเลยเอาละนี่นี่คนนี้จ้าคนนี้เลยจ้าเอา นี่คนนี้นี่ฆ่ามันก่อนนี่จัดการมันก่อนขอร้องละเอ้ย ไม่ไหวเลยนะแล้วผมจะไปตรงตรงกลางได้ไหมน่ะอ่ามีคนมาว่ะ อ้าวเขาทำอะไรวะเอาจ้างเถอะตรงนี้นะลูกตรงนี้นะลูกตรงนี้เอาตาย ผมชักจะปวดหัวกับซอมบี้ของผมแล้วนะ เออ มันอาจที่จะเป็นอาจจะเป็น Easter egg อะไรบางอย่างเป็นความลับของเกมอะไรบางอย่างแล้วเนาะ อ่ามาเป็นแก๊งแล้วนะมาเป็นแก๊งแล้วนะมาเป็นแก๊งแล้วนะ เออกินมัน ไม่ตายหรอกงับเขาให้โอเคเยี่ยมไปเลยเอา โอ้ยพวกนี้ไอ้ซอมบี้บ้าบอ ไม่คิดจะแบ่งกันกิน เอาละครับตรงนี้อยู่ใกล้อ๋ออยู่ใกล้ฐานทัพนั้นเองจริงด้วยโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยตอนนี้ก็มีซอมบี้ลงมาเรื่อยๆเนาะไม่เป็นไรโอเคทุกคนสามารถพักกันได้ ผมจะทำการ ไปสอดแนวเที่ยวอีกสักทีหนึ่งเอาละครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์โลกนะครับ อ้าวล่ะครับผมต้องอ้าวหรือโอ้อีกแล้วนะลืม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  ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงตรงตรงกลางกันเช่นเคยนะครับ และที่แน่นอนครับทุกท่าน ตรงนี้ผมก็เลือดลดเช่นเคยนะครับแต่คราวนี้ผมเลือดลดน้อยลงนะ จากตอนเดิมนะลดน้อยลงมากๆเลยนะเนี่ยเอาละเอาละผมต้องการที่จะออกแบบเป็นๆนะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เอ่อช่วย อ้าวใครยิงอ่ะ ใครยิงวะ มาจากไหนอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวอย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้แกเป็นใครอ่ะเอ้ยอย่ามายุ่งนะ ออกไปได้ไงเอ้ยซอมบี้มาวะตัวทุกคนทำไมซอมบี้มาวะ สู้ๆนะเธอ สู้ๆนะเธอซอมบี้มา เป็นลูกน้องใครไม่รู้อ่ะยิงมันลูกยิงมัน ยิงมันยิงมัน เอาทำไมเลือดรถอ่ะ อ๋อเอาไปนอกเขตแน่เลยป่ะ อย่าเอาไปนอกเขตจะตายไม่เอานะซอมบี้ธรรมดามาอยู่นะ ช่วยกันช่วยกันเธอช่วยกัน เฮ้ยไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วนมาวิ่งเร็วก็มาด้วยอี มาสิมาสิมาสิโอ้ยเจ็บเจ็บมันกัดด้วยเอ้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 ยมาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิ มามามา มามาคอหักไปเลยอีตัวนี้อึดตัวนี้อึด อึดเหรออึดเหรออึดเหรอเออนั่นแหละ ไม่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 อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่ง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 อย่าปล่อยให้มันเข้าไปอย่าปล่อยให้มันเข้าไป ไม่ โอ้เกือบไปละ มาสิ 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 มันจะเข้าไปป้อมแน่เลย มันจะเข้าไปในป้อมแน่เลย มาสิ มาสิ มาสิไอ้พวกวิ่งเร็วเดี๋ยวมันน่ารำคาญมาก โอ้ยอันนี้ทำไมเป็นนินจาเอ้ย โอ้ยไม่ไม่นะไม่นะไม่นะอย่าอย่าโอ้ยเกือบละ เอ้ยมาสิลูกมาสิลูกโอ้ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยมาจากไหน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 โอ้โหโอ้โหต้องป้องกันให้ได้อ่ะ คือไม่ปลอดภัยจริงๆกับคนนี้ตรงนี้ไม่ปลอดภัยจริงๆอ่ะมันปลอดภัยจริงๆมันซอมบี้มาเยอะเลยอ่ะ มาสิมันต้องแอบข้างหลังกันแน่เลยอ่ะ เหลือสองตัวแล้วครับทุกคนแต่สองตัวแล้วโอ้โห มาเล่นดีๆไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหโอเคเออนั่นไงเห็นไหมมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตอนนี้มาอีกแล้ว อือหือนั่นไงอ๋อมันไอตัวใหญ่ตายตัวนี้ก็จะมา ว้าวแต่เพื่อนเราไม่รอดนะครับเพราะเขาออกไปตรงรัศมีตรงที่มีระเบิดอะไรของนี้หรือเปล่าเอาละ เอ่อก็อืมมันต้องการที่จะเข้าไปในทำลายที่พักพิงของเราน่าจะใช่นะ เอาล่ะครับเราจะขอกลับไปที่บ้านของเราเลยเนาะก็ก็พอก็พอใจแล้วล่ะเออเออประมาณทำนองนั้นนั่นแหละอือฮึ เพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์โลกนะครับทุกคน เอาล่ะครับตอนนั้นเราก็กลับมาที่บ้านของเราอีกเช่นเคยนะครับโอเคเนาะก็เมื่อกี้ก็เดือดเดือดได้นึงเนาะก็เพลงผมก็เดือดเดือดเช่นเดียวกันเนาะเอาล่ะครับอาจจะเบานิดนึงนะครับเพราะพูดก็กลัวผิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันเอาละเอาละเงียบๆไป ไม่มีอะไรมากก็ขอให้เงินพอแล้วนะครับรอบนี้นะขอร้องละขอรอบละ เฮ้ยผมไปตั้งนานแล้วเฮ้ยมันน่าจะรักแล้วแหละ อะไรอ่ะ โอ้ยผมไม่ไหวกับเกมนี้แล้วล่ะโอเคโอเคก็ ก็คงจะต้องปิดสักราชเขาแล้วล่ะนี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วล่ะก็ขอให้เกมพัฒนาให้ดีขึ้นนะโอเคก็ขอให้เออนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบายบายมีอัปเดตซอมบี้ด้วย อ้าวมีอีกตัวหนึ่งเหรอ อ๋อน่าจะเป็นนินจาแน่เลยเอาล่ะครับ บายบายนะครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะเกมนี้แบบนี้แบบนี้เออ แล้วเจอกันใหม่เนาะ จำไหมครับนี่เป็นการประกาศไปช่องหรือการประกาศไปคลิปโอเคบายบาย ลาก่อนนะจะเก็บแบบนี้ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนผมจะเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วผมก็ แบบอะไรวะ